อสมนะครับ ตลอดจนสถานีตำรวจนะครับ เราร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อให้พวกเราปลอดภัยไปด้วยกันในเรื่องของโควิด -19 นะครับ ท่านที่ มีสติกเกอร์แปะที่หน้าอก นั่นคือเวลาที่ท่านจะกลับบ้านได้นะครับ แต่ก่อนกลับบ้านนะครับก่อนกลับบ้านท่านต้องวัดความดันก่อนครั้งสุดท้าย รับบัตรนัดก่อนว่าฉีดครั้งต่อไปครั้งที่เท่าไหร่แล้วค่อยกลับนะครับ อาการที่เกิดขึ้น เนื่องจากแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนเป็น วัคซีนเป็นก็คือเราเอาเชื้อโรคเนี่ยฉีดเข้าไปให้ท่านเพื่อมันสร้างภูมิต้านทานตอนนี้ อาจจะเกิดปฏิกิริยาในร่างกายอาจจะมีไข้เกิดขึ้นได้นะครับ
แถวไหมขึ้นเลข1หมอวัดความดัน โอ้มีรหัส
ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาฉีดวัคซีน วันนี้เราอบอุ่นมากมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเยอะมากนะครับเราเรียกกำลังเสริมมาจากรพ.สต.ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใครที่เอาน้ำมาท่านดื่มน้ำเยอะๆมันจะช่วยลดอาการชาการปลายประสาทได้นะครับดื่มน้ำตลอดนะครับ งดชากาแฟอย่างน้อย 24 ชั่วโมงนะครับ
อันนี้ของป้าคนถัดไปก็ครับ
เจ้าหน้าที่เราฉีดเนี่ยเราฝึกมาอย่างดีสำหรับการหลอกล่อไม่ให้เกิดการเจ็บปวดขณะฉีดนะครับ ให้เปิดแขนเสื้อด้านซ้ายเลยนะครับ เปิดแขนเสื้อรอด้านซ้ายเลยนะครับ เปิดแขนเสื้อด้านซ้ายไปเลยนะครับ เปิดไว้เลยครับเตรียมรอเปิดไว้เลย วันนี้เครือข่ายของเราทำเต็มที่เพื่อท่านนะครับ ทำเต็มที่สำหรับท่าน เน้นเรื่องความปลอดภัยของท่านเป็นสำคัญนะครับ ตอนนี้ใครมีอาการผิดปกติอะไรไหมครับสวัสดีครับ
ยังหายใจเยอะนาย
ฉีดยา